ทั้งคู่เนี่ยโดยเฉพาะแจงแจงนี่สมชื่อเลยนะฮะเกิดเป็นคนจัดแจงชีวิตของแจ๊ส จัดแจงจนกระทั่งแจ๊สเนี่ยเป็นผู้เป็นคนก็ได้คุณไม่ใช่พูดเล่น
เป็นผู้เป็นคน
เออ
เอาอีกแล้ว นี่ก่อนก่อนคบเขาผมเป็นตะขาบหรือไงครับเนี่ย
<laughs> ไม่อ่ะเราไปดูนะฮะแจงเคยพูดในรายการของเรานะครับว่าเนี่ยเป็นผู้ดูแลชีวิตของแจ๊ส เป็นยังไงไปดูครับ
คือแจงนี่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวตั้งแต่ในบ้านจนกระทั่งออกมาถึงการทำงานข้างนอกนะครับ
ข้างนอก
ในการปฏิบัติตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดูแลทุกอย่างใช่ไหม
วางตัวกับผู้ใหญ
เรื่องความหล่อด้วยดูแลเขายังไงคะ
่คุย ก็ เหมือนตอนนั้นที่เขาเฮิร์ตมาจากบางแสนนะคะเขา
<laughs> เออเออ
แสน
คืออาการแบบว่าโรยรามามากเออ
ใช่ ใช่ใช่เหมือนเหมือน
ผ้าดีมากเลยฮะ
นี่แบบ กำลังพูดถึงดูแลผิวพรรณของแจ๊สอยู่
ไม่ก็แบบสภาพแบบแย่มาก
สภาพเลยล่ะ โอ้โหไอ้นี่ทำอย่างกับศพโดนรถชนสภาพ
อย่างนั้นเลย
ครับ
อ้อ
จริงๆสภาพเลวร้ายมาก
เออ
จ่าจ่าตามนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เออฮะ
ผิวก้านดำหน้ามีแต่สิวลอยหน้าแบบอย่างนี้จริงๆ
อา
คือมาโดยที่แบบเฮ้ยนี่เหรอแจ๊สชวนชื่นคือเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน คือสภาพคือตั้งแต่วันนั้นน่ะหนูก็เริ่มบ่นเลยทั้งๆที่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละ
อา บ่นว่า
บ่นว่า
อุ้ยถ้าสภาพอย่างเงี้ยมันมันอยู่ไม่ได้หรอกอุ้ยถ้าทำตัวอย่างงี้พ่อแม่อยู่ยังไงอะ
อืม
อืม
ครอบครัวอยู่ยังไงอะอุ้ยกินเหล้าทุกวันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยแล้วกลับบ้านกี่โมงอะไม่ตายก่อนเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
คือตั้งแต่วันแรกเลย
ที่เจอหน้าโอ้โห
อืมเขาก็เลยหลงเสน่ห์ว่าเรา
แล้ว เราเห็นว่า
เข้ามาจัดเข้ามาจัดระเบียบชีวิตให้กับเขา
อา
ไม่ก็คือแบบก็เริ่มต้นด้วยการดูแลตัวเองก่อน พาไปทำหน้าพาไปขัดตัว
ค่ะ อา
พอเราเราเริ่มเริ่มบูรณะเขาใหม่
อา
โอ้โห คนไม่ใช่สถูปเจดีย์ครับ
เขา เขาเรียกว่า บูรณปฏิสังขาร
สัง
จริงๆค่ะ
เออนะฮะ
ทุกอย่าง
อา
สังขารสังขาร
ทั้งผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยพาไปขัดจนแบบ
เออ เหรอ?
ฟื้นฟูอบสมุนไพร
เหรอ?
ครับ
นี่ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถ่ายรูปแต่เดี๋ยวนี้
เออ อันแน่
นี่
ต้องมีบ้าง
มีฟีเฟอร์แล้วนะเออ
อันนี้ก็ก่อนจะออกจากบ้านกลับมาจากกลางคืนดึกแค่ไหนก็ตามเรียงเสื้อผ้าแล้วพรุ่งนี้ฉันจะใส่อะไรกางเกงยีนตัวนี้เสื้อตัวนี้
อา
อืม
กว่าจะได้นอน
อ๋อ เตรียมการไว้
<laughs>
คือกลับกลายเป็นตาลปัตรหนูกับเขา
ก่อน ค่ะ
ตัวเองไม่เคยเลยตอนตอนก่อนนอนทำไมไม่เคยเนี่ยออกก่อนออกมารายการเนี่ย
ไม่เคย อ่ะก็เพราะว่ามารายการไง
เมื่อวานเมื่อวานนุ่งผ้าเช็ดตัวครับแล้วก็ลองรองเท้าคู่นี้แล้วใส่คู่นี้สวยไหมเธอ
เออ
เนี่ยฮะ <laughs> เป็นการที่จัดแจงชีวิตจริงๆเลยทุกวันนี้ยังทำอยู่หรือเปล่าครับแจง
ทำค่ะคุณอาต้องทำค่ะพอยิ่งยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งต้องทำเยอะขึ้นค่ะคุณอา
อะอะไรต้องทำหน้าหน้าจะต้องไปกรออะไรอีกหรือเปล่าไม่ต้องกรออะไรแล้วไม่ต้องกรอนะ
อ๋อหน้าหน้าหน้าเขาไม่ไม่กอแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เราแต่ก่อนเนี้ยเราต้องเป็นคนพาไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาขับรถไปเองได้แล้วค่ะ
โอเค เออ
เลยเรื่องนี้เลยไม่ต้องจัดการอะไร
เสพติดโบท็อกซ์แล้ว
อันยาเหรอเสพติดโบท็อกซ์ด้วยแจ๊สชวนชื่นฉีดโบท็อกซ์ด้วยเหรอครับ
โอ้โห
ใช่ฮะ
หนักกว่าหนูอีก
มันก็ช่วยได้หน่อยนึง
มีหน้าแบบหล่อวันหล่อคืนจริงๆเลย
รอวันเดียวที่เหลือคืนหมด
<laughs> เนี่ยฮะแจงก็ดูแลแบบนี้แล้วแจ๊สยังแหมยังไปกุ๊กกิ๊กข้างนอกได้จริงหรือเปล่าแจงเห็นบอกว่าแจงบอกว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งนะถ้าจับได้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้แจ๊สเดินออกจากบ้านหลังเนี้ยที่เห็นอยู่เนี้ยออกไปแต่ตัวเลยใช่ไหมครับแจง
จริงค่ะคุณอา
ทำไมครับ
เพราะว่า เรามองเรามองว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำมาด้วยกันหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเอากินน้ำอีกแล้วหิวน้ำอีกแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะต้องมันต้องมีการให้อภัยกันอยู่แล้วค่ะการเป็นครอบครัวแต่ว่าให้อภัยเนี่ยให้อภัยครั้งแรกคุยกันแล้วถ้ายังมีอีกก็เชิญ เชิญไปเลย แต่บ้านเนี้ยจึงอยู่กับลูก เขาก็ไปแต่ตัวไปเลยใช่
ผมก็ตั้งใจว่าถ้าหมูผมมีผู้หญิงอีกเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าผมต้องออกจากบ้านผมก็วันแรกๆถ้ายังไม่มีบ้านผมก็จะพาผู้หญิงไปนอนวัดก่อน
<laughs>
วัดแถวบ้านใกล้ๆก็น่าจะ
เดี๋ยวก็ <laughs> อ้าวไม่แต่ว่า
<laughs>
<laughs> แล้วยังไงล่ะแล้วบ้านหลังเนี้ยชื่อใคร
ชื่อตอนแรกตอนแรกเป็นชื่อคู่ค่ะตอนหลังก็เลยไปเปลี่ยนเป็นชื่อแจงหมดเลยคนเดียว
<laughs> อ๋อ
ใช่
รถ
เก่งครับเก่ง
รถชื่อ รถชื่อใคร
รถชื่อแจงค่ะ
เอาเก่งครับเก่ง
รถ <laughs> มีอะไรที่เป็นชื่อของแจ๊สบ้าง
อ่าน่าจะเป็นอ่า อันไหนที่ยังผ่อนไม่หมดอ่ะจะเป็นชื่อผมอยู่
อ๋อ
ไม่มีว่ะเออมีมีรถตู้ค่ะรถตู้รถตู้จะเป็นชื่อชื่อแจ๊ส
ฮะ อืมใช่
ผ่อนหมดหรือยัง
รถตู้ ครับผมเลิกกับเมียผมก็คงแบบวิ่งไปตึงวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นแจ๊สก็ต้องระวังนะเผลอตัวเนี่ยไม่มีที่นอนเลยนะมีแต่รถตู้ให้นอนอย่างเดียวเลยเพราะว่าต้องออกจากบ้านหลังนี้แล้ว
ใช่ครับก็ ก็คงมันไม่มีแล้วครับความเผลอไผล แล้วก็ ช่วงนั้นพ่อผมเสียใหม่ๆด้วย
ไม่เกี่ยวกับพ่อไม่เกี่ยวกับพ่อ
<laughs> โอ้โหไปได้นะ <laughs> อันนี้คือเขาเรียกว่าคำขาดสุดท้ายเลยใช่ไหมครับแจง ว่าถ้าแจ๊สเป็นอีกนี่ต้องไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ไม่คุณอาร์ตมันมันเป็นเรื่องที่มันมันน่าตกใจด้วยแหละเพราะว่าอย่างอย่างถ้าย้อนไปเทปนั้นน่ะคือไอคนที่เจ้าชู้อ่ะไม่ใช่ผัวเราไงแต่ทีเนี้ยตั้งแต่ไปทำวงดนตรีแล้วเหมือนน่าจะแบบก็น่าจะหลงระเริงกับชื่อเสียงแล้วก็ ความแบบศิลปินเวลามีผู้หญิงกรี๊ดข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะจิตหลุดลืมไปว่ามีเมียมีลูกมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หลงระเริง
เขาบอกตลกทุกคนเนี่ยมักจะแบบว่าหาเงินได้ก็เอาเงินให้เมีย หาเงินได้ก็เอาเงินให้เมีย
ใช่ครับ
แล้วก็ขอเมียใช้ไปวันๆ แจ๊สก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ แต่ผมโชคดีคนอื่นอาจจะไม่มีเงินสด อ่า อย่างผมอะ ผมมีบัตรเครดิต ที่มีวงเงินศูนย์บาท
<laughs>
ต้องรูดที่จำเป็นเท่านั้นนะ เพราะรูดอะไรชิ้นหนึ่งอะ อย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่การกินข้าวหรือกินอะไร มันเป็นจะเด้งไปที่มันไง
<laughs>
ผมเคยนั่งลุ้นนะว่า นั่งลุ้นนะวันนั้นผม ผมซื้อกางเกง ผมก็นั่งลุ้นว่าถ้ารูดไปเนี่ย ถ้ามันไม่เห็นก็โชคดีไป รูดปุ๊บ ไม่ถึงนา สองนาทีอ่ะ โทรเข้ามาหาผม ซื้ออะไรอ่ะ
<laughs>
อ๋อ ซื้อกางเกงตัวไม่กี่พันเองนิดหน่อย โอเค โอเค อะไรแบบเนี้ยฮะ
โอ้โห
ก็เขาบอกไปกินข้าวไงคุณอาพอกินข้าวเราก็เออเราก็รอ เอส เอ็ม เอส ว่าแบบร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ผียังกลัวครับ ผู้หญิงคนนี้ผียังกลัว ผมบอก
สุดยอด
ทำเพื่อให้ดีขึ้น
เออก็เรียกว่าเป็นเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราเลยใช่ไหมแจ๊ส
เป็นเป็นผู้คุมฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ ผู้คุมชีวิตเลยฮะ
เป็นผู้คุมชีวิตเลยกุมเอาไว้หมดนะบีบก็ตายคลายก็รอดว่างั้นใช่ไหม
ใช่ครับ บีบก็ตาย คายก็ตาย สองอย่าง
<laughs> ตายตลอดตายตลอดนะฮะอย่างนี้ยังเผลอไปได้นะฮะ มาถึงเรื่องโควิดตอนที่แจ๊สเป็นโควิด ตอนนั้นเห็นบอกว่าโอ้โหแจงนี่โอ้แทบแทบบ้าเลยใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เออใช่เพราะว่าอยู่ในช่วงที่แจงอะเป็นเป็น panic ด้วยแล้วก็เราไม่รู้จักโลกแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราเราก็มั่นใจในตัวเองว่าเราค่อนข้างระมัดระวังตัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยพอพอมันมาโดนกับตัวในตอนนั้นแล้วเราไม่มีความรู้เราก็ ทีนี้เราก็คิดไปไกลอย่างเดียวคิดไปแต่ในแง่ร้ายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอา ว่าแบบมันจะต้องไม่ดีแน่เลยจะตายหรือเปล่าจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มานั่งลุ้นตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเราติดแล้วเราจะเป็นอะไรไหมใครจะดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอา มันก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบสติแตกไปสักพักหนึ่ง
ตอนนี้คือคนที่มี ญาติหรือว่ามีคนในครอบครัวติดโควิดเนี่ย ก็จะมีอาการอะไรแปลกๆทั้งความความคิดทั้งจิตใจทั้งร่างกายทำอะไรไม่ถูกไปหมดเลยแจงมีแง่คิดอะไรบ้างสำหรับคนที่ที่เคยดูแลคนที่ติดโควิดอย่างนี้ว่าพอพอป่วยขึ้นมาพวดเนี่ยเราต้องต้องทำอะไรยังไงก่อนสตงสติยังไง
อ๋อ หมายถึงว่าเริ่มเริ่มเริ่มต้นของการที่แบบถ้าเกิดสมมุติว่าใครติดโควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าสมมุติว่าในในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสัมผัสอันดับหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบใครที่สัมผัสคนเสี่ยง หรือว่าคนคนที่ออกไปเสี่ยงแล้วมีมีอาการอย่างเงี้ยค่ะ เช่นมีไข้มีหวัดเงี้ย อันดับหนึ่งทุกคนจะต้องแยกตัวออกจาก จากครอบครัวก่อน แยกตัวเพื่อดูอาการแล้วก็เช็ค เช็คตัวเอง เพราะสมมุติว่าอย่างแจงอาจจะไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นอาจจะโชคดีที่จังแบบเออได้โทรถามพี่คนนึงเขาเลยบอกว่าให้แจงออกจากแจ๊สให้เร็วที่สุด เท่ากับว่าเราปลีกตัวออกจากคนป่วยก่อน แล้วเราก็ตั้งสติ ก็คือหนึ่งหันมาดูสมมุติว่าเรามีไข้ไอเราก็กินยาตามอาการ แล้วก็เอ่อติดต่อ รายละเอียดที่เขามีอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนก็จะสติแตกร้องไห้แล้วอยู่กันไปแล้วทีนี้มันพอคนไม่แยกกันก็จะกลายเป็นติดครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยจังว่าเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้มันมันค่อนข้างสำคัญ
เอ่อเรื่องสติเนาะเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมากเอ่ออันนี้คือคนรอบข้างก่อนคนที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดตัวแจ๊สเองล่ะพอติดโควิดตอนนั้นเนี่ยจิตใจยังไงเหมือนเหมือนว่าอาการของแจ๊สก็ไม่ได้หนักใช่ไหมครับแต่ว่าจิตใจหนักกว่า
ใช่
อาการ
หนักครับอาเพราะว่า วันที่ผม ต้องแยกกับภรรยาเนี่ยคือมันแยกแบบในเวลาอันรวดเร็วมาก ผมอะนอนลุ้นว่าผมเป็นไข้หรือผมเป็นโควิดในวันแรก พอผมกินยาพอวันที่สองไปสวอป
พอไปสวอปเสร็จแล้วพอดีว่ามีข่าวที่เพื่อนร่วมงานติด
อืมนั่นแหละแล้วก็ผมก็ต้องแยกตัวกับเมียผมเพราะเมียผมออกไปเนี่ยวันนั้นผมนอนคอนโด
บ้านเนี่ยเราให้ลูกอยู่
ใช่ ผมนั่งผมเหงาแบบผมแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะมันเวิ้งว้างมัน
เคว้ง
มันแต่แต่ถามว่าความกลัวผมอะมันมีอยู่แค่ห้าสิบผมไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นผมก็ว่าอ่ะผมจะจำภาพวันนั้นได้เลยผมเอาของทุกอย่าง ใส่ถุงขยะสีดำเอาไว้ เพราะผมรู้แล้วว่า แจงเขาโทรถามที่นั่นโรงพยาบาล
ช่วงนั้นโรงพยาบาลหายากมากๆ
โรงพยาบาลหายากครับ ผมรอตั้งแต่บ่ายสอง สี่ทุ่มอ่ะผมนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะในคอนโดนั่งกับถุงเนี่ยกินข้าวก็ไม่อยากกินจนสี่ทุ่มได้เข้าโรงพยาบาล ผมก็อยู่ในนั้นมันสิบกว่าวันเนี้ยผม มันเหงาอะมา คนเคย อยู่กับเมียอยู่กับ ที่บ้านอยู่กับใครอย่างเงี้ยเราจะไปไหนก็ได้ไปคือมัน มันเครียดแต่ไม่ได้เครียดมากนะเพราะผมเป็นคนค่อนข้างผมจะชอบคิดบวกซะส่วนใหญ่ อะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็มีผลกระทบอะมันเหงาอะ แล้วมันก็ กังวลด้วยแจงเขาก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดบางทีโทรมาก็ร้องไห้แบบเออ คิดถึงอะไรแบบเนี้ย
นี่คือคำถามที่อยากจะสะท้อนไปถึงท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับว่าหลายๆท่านที่บอกว่าเอ้ยโควิดไม่กลัวหรอกเพราะว่าฉันยังอายุน้อยเอ่อฉันเป็นฉันก็หาย หลายๆคนที่หายออกมาจากโควิดเขาเริ่มพูดกันอย่างนี้ว่าสิ่งที่รุนแรงมากที่สุดในการเป็นโควิด สิบเก้า คือโรคทางใจ ความเหงา ความที่จะต้องถูกโดดเดี่ยวเหมือนถูกขังเดี่ยว สิบสี่ วันเขาบอกว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็น แม้ว่าอาการจะไม่ค่อยรุนแรง ถ้าอาการรุนแรงนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ตรงนี้ก็เลยจะอยากจะได้การ confirm จากแจ๊สว่าจริงหรือเปล่าว่าคนที่ติดโควิดเนี่ย ความความรู้สึกทางใจเนี่ยมันรุนแรงมากกว่าทางกาย อันนี้จริงเลยใช่ไหม
จริงครับ จริงครับ
ครับ
ผมว่า มันบอกไม่ถูกอ่ะมันมันเหมือนเราถูกขังเอาไว้แบบในห้อง คนเดียว ขณะเราอยู่แบบ อาการปกติไม่ได้มีไข้ไม่สบายอะไรเนี่ยลองให้อยู่ในห้องเนี่ยผมว่าอยู่ในห้องแค่สองวันก็จิตใจก็เครียดแล้วอ่ะ อาการที่มันมากกว่าโควิดเนี่ยผมว่าเนี่ยแหละ ต้องเก็บตัวอยู่ในห้องเจอหน้าใครไม่ได้ ยิ่งคนที่เราคิดถึงอะยิ่งคุยโทรศัพท์มันยิ่งคิดถึงมันไม่ได้ทำให้หายคิดถึงหรอกผมว่า
โอ้อืมเนี่ยฮะอย่างที่แจ๊สพูดตรงนี้เป็นเรื่องที่ถูกเลยนะฮะเริ่มมีคนที่มีแง่คิดแบบนี้นะครับว่าให้ซ้อม ให้ลองซ้อมเป็นโควิดดู ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมแบบมีอาการนะฮะซ้อมแบบว่าอยู่ห้องเองคนเดียวแบบที่แจ๊สบอกเนี่ยฮะลองซ้อมดูว่าติดโควิดแล้วอยู่ห้องเองคนเดียวไม่ออกไปไหนเลยไม่อะไรเลยในห้องของตัวเองที่มีเนี่ยฮะเอาแค่สามวันสี่วันพอแล้วดูซิว่าท่านทนได้ไหม ไอ้ตรงนี้ฮะถ้าซ้อมได้สิบสี่วันอันนี้รอดไปหนึ่งเปลาะ แต่ถ้าไม่ไม่รอด สี่ห้า วันเราบอก สี่ห้า วันก็ไม่รอดแล้วอยู่ได้ยังไงอยู่ในห้องคนเดียวอะตลอดเวลาแล้วต้องอยู่อย่างนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันสิบสี่วันเต็มๆเขาบอกให้ลองซ้อมดูนี่ฮะอันนี้เป็นแง่คิดเลย
ตอนนี้มีหลายกลุ่มครับผมว่าแบ่งกันหลายกลุ่มอยู่ว่า โอ้ยจะเป็นก็เป็น ผมเคยพูดกับเมียผมอย่างนี้นะ
ก่อนติดด้วย
ก่อนติดด้วยผมเคยตะคอกใส่เมียผมด้วยเพราะเมียผมชอบให้ผมไปล้างมือแต่ผมก็ล้างนะแต่มันจะมีช่วงที่เราหละหลวมเพราะผมเป็นคน มักง่าย เมียผมบอกว่านู่นนี่นะจนผมพูดอ่ะก่อนหน้านั้นไม่เท่าไหร่คนมันจะติดมันติดเองอะแจงผมทะเลาะกับเมียแบบนี้เลย สุดท้ายผมติด พอติดปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยน ก็ยังบอกนะครับคนที่บอกว่า ไม่กลัวไม่กลัวพอติดเข้าจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นเลย
คนพูดไม่กลัวไม่กลัวเนี่ยผมเห็นละ ผมเจอมาแล้วว่าผมมันมัน มันไม่ใช่แค่เป็นไข้นะอย่างที่บอกครับอ่ะที่บอกเราต้องอยู่
อยู่กับโลกด้วยอยู่กับตัวเองด้วยอยู่กับความไม่รู้ด้วยว่าจะไป step ไหน step ไหน
ใช่แล้วนอนรอที่นอนรออยู่ไม่รู้ว่า จะอยู่หรือจะตาย
อ่าตรงนี้คือความทรมานสูงสุดเลยนะครับคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อในวันพรุ่งนี้ในอีกชั่วโมงสองชั่วโมงอีกห้าชั่วโมงเช้าตื่นมาอาการจะเป็นอย่างไรตรงนี้คือนรกในใจเลยสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ออกมาแล้วเขาเริ่มเล่ากันให้ฟังเชื่อว่าแทบจะทุกคนจะมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เป็นโควิด อย่างน้อยหนึ่งคนแล้วแน่นอนตอนนี้แล้วเขาก็เริ่มเล่ากันอย่างนี้เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องระวังเป็นอย่างมากนี่คือพูดจากความรู้สึกลึกๆของคนที่เคยผ่านมาแล้วนะฮะว่าโควิดน่ะมันรุนแรงกว่าที่คิดไม่ใช่แค่อาการทางกายนะฮะแต่อาการทางใจ มันหนักหนากว่ากันเยอะมากซึ่งเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยนะฮะ แล้วพอหายออกมาอ่ะข้ามมาเลยพอหายออกมาเข้ามาในบ้านบ้านหลังนี้อีกนะฮะ จริงหรือเปล่าแจงว่าแจ๊สพอหายออกมานี่คลั่งรักเมียมากกว่าเดิมจริงไหมครับแจงครับ
มาแล้วแบบงงหนูรับไม่ทันเลยค่ะ
อ่ายังไงยังไง
นะ ไม่ก็พอจริงๆแล้วเราเราเรานั่งทบทวนกันตั้งแต่ที่เขาอยู่โรงพยาบาลแล้วแหละว่าเราทำงานกันหนักมากเลยเพื่อคนอื่นอย่างเดียวแล้วเราก็ลืมกลับมามองความรักของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าต่อไปนี้คือจะต้องทำทุกวันให้มีความสุขเพราะว่าพอผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะเราไม่รู้เลยว่าเราจะแบบรอดไหม หรือไม่รอดถ้าเราไม่รอดเรายังไม่ได้รักกันแบบที่สุดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอออกมาก็ไม่รู้ว่าจะรักรักแบบงงๆอ่ะ
ไม่อามันตอนนั้น ผมจำได้ว่าตอนที่ป่วยกันนะผมยังจำคำ ที่แจงพูดได้เลยนะวันวันนั้นที่แจง เขาร้องไห้ ด้วยความที่แจงอ่ะเขาเป็นแจงเขาเป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างด้านๆนะหมายความว่าด้านในแบบในการคำพูดของเขาอะไรอย่างเงี้ย คำว่ารักเขาก็จะพูดบ้างแต่มันมันก็น้อยผมก็ด้วยผมก็ด้วยเหมือนกันแล้วก็ ผมเห็นหน้าเขาจำได้ตอนผมไปถามเขาบอกว่า ถ้ามึงออกมาเนี่ย กูจะ รักมึงให้มากที่สุดเลยอะไรแบบนี้ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ยินคำนี้จากแจงน้อยมากครับอา จนวันนั้นผมก็ทำให้รู้สึก เปลี่ยนผมได้เห็นหลายๆความรู้สึกว่า เออ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้า มีใครมาหาผมอ่ะก็ไม่เหมือนเขาอ่ะ คือเขา เนี่ยคือคนผมคิดเราคือคนที่เออเขาจะอยู่กับเราไปตลอดแต่เรา ยามเราป่วยยามเราไข้เนี่ยผมว่าเขาก็พร้อมที่จะดูแลเราอะไรผมก็เลย ก็ยังบอกว่าโควิดเนี่ยทำให้ผม เปลี่ยนความคิดทุกอย่างที่ผมนั่งอยู่ในห้องสิบสี่วันเนี่ย โอ้โห ดูสิพี่กูไปแล้วยังคุยอยู่วันสองวันเลย อ๋อคนนี้ เสียคนนั้นมีเงินรักษาไม่ได้นู่นนี่นั่น ผมคิดว่าต่อไปเนี้ยผมจะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด ไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่เพราะผมไม่รู้ว่าเราจะไป ตอนไหนเราจะตายจากกันตอนไหนอะไรแบบนี้ครับผมก็เลย
ช้อปปิ้ง
<laughs> ก็เลยช้อปปิ้งแหมไม่ใช่
ไม่รู้แน่ครับก็ ก็เหมือนแบบอยากเออแล้วก็อยู่กับเขาก็อยากกอดอยากหอมซึ่งไม่เคยไม่เคยทำแล้วก็ไม่ได้ฝืนใจที่จะทำนะครับ
เออเออเออเขาทำยังไงบ้างแจงแจแจ๊สออกมาแล้วเขาทำยังไงกับความ
ก็เดินมากอดเดินมาหอมเดินมารัดก็ คือช่วงเนี้ยเขาจะไม่แทบจะไม่ได้ไปทำงานเลยอะคุณอาเขาจริงๆเขาจะไม่กลัวนะเวลาที่รับงานหรืออะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้คือไม่รับรายการไหนทั้งนั้น ถ้าเกิดทุกอย่างไม่สงบจริงๆใช่แล้วเขาก็อยู่อย่างเงี้ยฟัดลูกฟัดเมียแบบ
อืม <laughs>
ดูแลลูกพาลูกไปเข้าห้องน้ำทำ อาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาแล้วเลยประมาณเนี้ยคุณอา
อืมพูดง่ายๆว่าโควิดทำให้เอ่อเรารักชีวิตและคนรอบข้างเรามากขึ้นเอ่อโควิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนเอ่อใช่ไหมครับแจ๊สครับ
ใช่
ใช่ครับอ่ะ
ครับ
ใช่ครับมันมัน
และ
ผมเปลี่ยนไปคน ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปคนละคนสักทีเดียวก็ผมมีความไอ้นี่มากขึ้นผมมีความรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผมอ่าน เฟซบุ๊ก มีคนตายทุกวัน มีคนป่วยทุกวัน มีคนเหตุการณ์ที่มันโกลาหลอยู่ทุกวัน ผมก็เลยแค่แค่รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆอ่ะ ไม่อะไรแน่นอนจริงๆผมผมคิดไปถึงอนาคตเลยนะแบบ เอาวันนี้ทำให้มีความสุขที่สุดอยู่อยู่อยู่ทำงานหาเงินให้ลูกเก็บเก็บไว้ลูกเรียนจบ ลูกเรียนจบปุ๊บเดี๋ยวจะ เฟดตัวเองไปเปิดร้านกาแฟต่างจังหวัดขายต้นไม้นู่นผมคิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วอ่ะเพราะผมกลัวมากว่าอืม มันเปลี่ยนเปลี่ยนตัวผมจริงๆอ่ะ
อืมครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับความรู้สึกลึกๆของคนสองคน เอ่อที่รักกันมากแล้วก็ผ่านชีวิตร้อนผ่านหนาวมาเอ่อหลากหลายรูปและบทนะฮะเอ่อของชีวิต แต่ที่สำคัญก็คือการที่เป็นเอ่อบทบาทของการเป็นคนไข้ ของโควิด สิบเก้า และบทบาทของผู้ที่เป็นภรรยาของคนไข้โควิด สิบเก้า ทำให้รู้เลยว่าชีวิตเนี่ยมันมีค่ามากกว่าที่เราคิดมากนัก โควิด สิบเก้า ไม่ใช่เป็นแค่โรคหวัดที่แรงกว่าปกติไม่ใช่ โควิด สิบเก้า เป็นโรคที่แรงมากในความรู้สึกในเชิงจิตใจ และความเป็นมนุษย์ด้วย มันลึกซึ้งมากกว่านั้นหลากหลากหลายเท่ามากๆจริงๆ สองคนนี้เป็นแง่คิดที่ดีเป็นอย่างมาก ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ทั้งสองคนครับ แจ๊สและแจงครับ ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับเช่นกันครับ
บ หวังว่าท่านผู้ชมคงได้แง่คิดนะฮะเรื่องราวของตลกชาญฉลาดคนนี้แล้วก็ภรรยาแสนสวยคนนี้ แง่คิดอันนี้เชื่อแน่ว่าถ้าจำไปใช้แล้วก็ adapt ใช้กับชีวิตของตัวเองคงจะได้แง่คิดที่ดีไปอีกนานเท่านาน นี่คือรายการตีสิบเดย์ครับพบกันใหม่ครับเสาร์หน้าบ่ายสามช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามครับสวัสดีครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ